อันนี้นะครับเป็นบจพปสองสามหนึ่งนะครับ เป็นบจพปหน้าต่างใหญ่นะครับ ก็เหมือนเดิมนะทำมาจากตู้บลูเทนนะครับ ฝั่งนี้หนึ่งแปดสามรอทำเพชรบุรีพรุ่งนี้นะครับ วันที่สิบแปดนะฮะบจพปสามสี่หนึ่ง เป็นหน้าต่างใหญ่ผสมหน้าต่างเตี้ยนะครับ เป็นรถประชุม ส่วนด้านหน้าของเราเองนะครับผมบจพปสามหนึ่งหนึ่ง นะเป็นบจพปหน้าต่างใหญ่นะครับผม ก็ คุณผู้ชมอาจจะดูไม่เห็นนะครับเพราะเป็นตอนกลางคืน ส่วนอันนี้นะเป็นตู้บชส พระเอกของเราหนึ่งแปดสาม และ สี่ห้าหก เจ็ดหนึ่งห้าและเจ็ดหนึ่งสามนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเจ็ดหนึ่งห้านะครับ คือเยี่ยมยอดมากเลยอะคุณผู้ชม เจ็ดหนึ่งสามนะครับ ที่ณที่งานสะพาน ของกาญจนบุรีนะฮะ มีเปิดให้ขึ้นไปชมนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาชม ส่วนอื่นๆต่อนะครับวันนี้ เดี๋ยวผมรอถ่าย เป็นขบวนสองเจ็ดหกเปล่าไม่แน่ใจ